ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ไม่มีหยอดยะเจอร์เก้นคล็อปยันสั่งแข้งหงส์แดงและขยี้สปาร์ตาปราก ได้ใจแฟนหงส์เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเปิดปากชี้เป็นความตั้งใจของตนเองอยู่แล้วที่กำชับให้นักเตะเล่นกันอย่างเต็มที่เหมือนเดิมกระทั่งยำใหญ่ใส่สปาร์ตาปรากอีกนัด6-1ทะลุเข้ารอบ8ทีมในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกด้วยสกอร์รวมที่หายห่วง 11-2 นะครับ เจอร์เก้นคล็อปคุมทีมลงเล่นที่อันฟิลด์ปะทะกับทีมจากลีกเช็กเป็นนัดที่2ซึ่งแม้เกมแรกหงส์แดงจะบุกไปชิวชัยได้ถึง5-1หลังขยี้อาคันตุกะอวดแฟนบอลอีก6-1เจอร์เก้นคล็อปได้เปิดเผยกับสื่อหลังจบเกมว่ากระตุ้นให้แข้งหงส์แดงนักเตะทุกคนเดินเกมรุกแบบเต็มที่โดยไม่ต้องออมฝีเท้าใช่เราเล่นกันอย่างจริงจังและเต็มที่มันเป็นสิ่งที่เราต้องการผมบอกกับนักเตะก่อนเกมว่าเราจะต้องเล่นกันแบบไหนผมไม่ได้คาดคิดว่าเราจะแพ้ 5-0 หรอกนะกุนซือชาวเยอรมันเอ่ยกับสื่อเมื่อวันที่ 14 มีนาคม มันเป็นสิ่งที่เราตัดสินใจก่อนเกมและแน่นอนว่าเราสนุกกับการเล่นฟุตบอลเราได้ประตูวิเศษตั้งแต่ต้นผมชอบหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเห็นเราได้ประตูเพิ่มในครึ่งหลังแม้ว่าจะเสียไป1ลูกก็ตามตัวอย่างดีไปหมดเราต้องการเข้ารอบเราต้องการเล่นให้ได้ดีและยิงประตูได้แล้วเราก็ทำได้ เจคอบเอ่ยหลังประตูแรกที่บ๊อบบี้คลาร์กยิงให้กับทีมชุดใหญ่ว่าเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมันเป็นประตูแรกของเขาผมกังวลกับเขานิดหน่อยเราอยากเปลี่ยนโมซาลาออกแต่บ๊อบบี้นั่งลงกับพื้นและเขาบอกรู้สึกบางอย่างที่ข้อเท้าหวังว่ามันจะไม่เป็นอะไรมากเรามีสถานการณ์ที่ลำบากเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บและนักเตะหนุ่มก้าวเข้ามาอยู่ในทีมพวกเขาคว้าโอกาสเอาไว้ได้ดังนั้นผมจึงมีความสุขกับเรื่องนี้พวกเขาเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งผมไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับคอสตาสมิกัสผมมั่นใจว่าเขาจะไม่เป็นอะไรเราเปลี่ยนโจโกเมสออกเพื่อระวังเอาไว้ก่อนเช่นเดียวกับวัตตุรุเอนโดและดาวินนูนเยส โมเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์ผมบอกกับโมว่าเขาอาจจะเล่นเต็มเกมนะ เขาทำได้ดีและมันเป็นนัดแรกที่เขาเล่นเต็มเกมสุดท้ายแล้วนายเรดเมจีนะฮะเอ่ยถึงการส่งมาติอุสมูเชียลอสกี้ประเดิมสนามว่าผมไม่ได้สนใจสถิติการประเดิมสนามของมาติอุส เขาสมควรได้ลงเล่นคุณก็ต้องบอกอย่างนั้นเขาซ้อมกับเรามา 2-3 สัปดาห์แล้วนะเขามีความสามารถเขาจะได้เล่นมากกว่านี้อีกผมคิดว่าตอนนี้เขาพร้อมแล้วหรอครับเขารอมานานพอแล้ว คนแรกในประวัติศาสตร์ลิเวอร์พูลโมซาลาห์นะครับสร้างสถิติยิง 20 ประตูถึง 7 ซีซั่น ฮอตเกินต้าน เจ๋งจริงโมฮาเหม็ดซาลาห์นะครับสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักเตะคนแรกของลิเวอร์พูลที่ทำแตะหลัก 20 ประตูขึ้นไปได้ถึง 7 ฤดูกาลติดต่อกันนะครับ โมฮาเหม็ดซาลาห์ยอดกองหน้าทีมชาติอียิปต์ของลิเวอร์พูลกลายเป็นผู้เล่นคนแรกในประวัติศาสตร์สโมสรที่ทำประตูรวมทุกรายการอย่างน้อย 20 ลูกได้ถึง 7 ฤดูกาลติดต่อกันหลังทำ1ลูกในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ที่ทำหงแดงเปิดรังแอนฟิลด์ถล่มสปาร์ตาปรากไป 6-1 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมารวม2นัดลิเวอร์พูลชนะด้วยสกอร์ 11-2 ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ ดาวเตะในวัย 31 ปีนะครับโมซาลาห์เป็นคนยิงประตู 3-0 ในนาทีที่ 10 ซึ่งถือว่าเป็นประตูที่ 20 ของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้จากการลงเล่นรวมทุกรายการ 31 นัดและเท่ากับว่าซาลาห์ทำประตูกับหงแดงไปแล้ว 206 ลูกจากการลงเล่นทั้งหมด 336 นัดนับตั้งแต่ย้ายมาจาก AS Roma เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2017 นะครับ เรามาดูสถิติการทำประตูของซาลาห์ในสีเสื้อลิเวอร์พูล 7 ปีที่เขาอยู่ที่นี่ ปี 2017 ถึง 2018 ซาลาห์ซัดไป 44 ประตูจากทั้งหมด 52 นัด ปี 2018 ถึง 2019 ซาลาห์ซัดไป 27 ประตูจาก 52 นัด ปี 2019 ถึง 2010 ซาลาห์ซัดไป 23 ประตูจาก 48 นัด ปี 2020 ถึง 2021 ซาลาห์ซัดไป 31 ประตูจาก 51 นัด ปี 2021 ถึง 2022 ซาลาห์ซัดไป 31 ประตูจาก 51 นัด ปี 2022 ถึง 2023 ซาลาห์ซัดไป 30 ประตูกับ 51 นัด และปีล่าสุดยังไม่จบนะครับ ปี 2013 ถึง 2024 ซาลาห์ซัดไปแล้ว 20 ประตูจากล่าสุด 31 นัดนะครับ ยอดเยี่ยมและคุ้มค่าตัวสุดๆ จริงใจไว้ก่อนโมซาลาห์เผยเคล็ดลับมัดใจแข้งดาวรุ่งของลิเวอร์พูลเคล็ดลับสำคัญโมฮาเหม็ดซาลาห์นะครับแนวรุกชาวแดนมัมมี่ของลิเวอร์พูลเปิดใจตนมักจะคอยดูแลเอาใจใส่บรรดาแข้งวัยละอ่อนของทัพหงส์แดงเพื่อทำให้นักเตะไว้วางใจและจากนั้นพวกเขาก็จะฟังสิ่งที่ซาลาห์แนะนำเพื่อนำไปปรับใช้ในการพัฒนาฝีเท้า โมฮาเหม็ดซาลาห์นะครับกองหน้าอันดับหนึ่งของลิเวอร์พูลเปิดเผยเคล็ดลับสำคัญในการช่วยพัฒนาบรรดานักเตะดาวรุ่งของทีมโดยระบุการที่จะได้ใจผู้เล่นวัยละอ่อนเหล่านี้จะต้องใส่ใจพวกเขาอย่างจริงจังโมโมเป็นหนึ่งในคีย์แมนคนสำคัญสำหรับยุคทองของเจอร์เก้นคล็อปที่กุมเมืองเหยียนโดยเขาช่วยทีมคว้าแชมป์มามากมายรวมทั้งพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและ FA คัพเป็นต้น ปัจจุบันหงส์แดงนะครับมีการปรับเปลี่ยนขุมกำลังเยอะมากในขณะเดียวกันเจอร์เก้นคล็อปก็ให้โอกาสผู้เล่นจากศูนย์ฝึกเยาวชนได้ก้าวขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ของหงส์แดงอย่างคอนเนอร์บลัสลีย์เจมส์แมคคอนเนลบ๊อบบี้คลาร์กและลุอิสคลูมัส ซาลาห์เปิดเผยว่าตนมักจะคอยเอ็นดูบรรดาแข้งวัยละอ่อนเหล่านี้และเป็นตัวอย่างให้กับพวกเขาเพื่อให้นักเตะนั้นไว้วางใจและเชื่อฟังคำแนะนำของซาลาห์ เป็นประเด็นสำคัญก็คือการพยายามพูดคุยกับพวกเขาให้มากที่สุดและแสดงให้เห็นว่าคุณเอาใจใส่ของพวกเขาจริงๆก่อนที่คุณจะให้คำแนะนำแต่คุณให้คำแนะนำแก่เขาโดยไม่ได้สร้างและไม่ได้แสดงเห็นว่าคุณใส่ใจเกี่ยวกับพวกเขาพวกเขาก็จะไม่ฟังคุณแต่ถ้าคุณแสดงเห็นว่าคุณเอาใจใส่เกี่ยวกับพวกเขาจริงๆและบอกพวกเขาว่าสามารถประสบความสำเร็จในหลายๆสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ใหญ่ การที่เขาจะยิ่งใหญ่แบบนั้นเขาก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยจากนั้นทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นเขาเป็นมนุษย์ดังนั้นเขาก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ภายในวันเดียวสิ่งสำคัญที่สุดก็คือสำหรับผมก็คือการแสดงให้นักเตะได้เห็นว่าเราใส่ใจพวกเขาซึ่งผมก็ทำอยู่หลังจากนั้นมันก็เป็นเรื่องง่ายในการสื่อสารและง่ายๆที่จะทำให้พวกเขาอยู่ภายใต้การดูแลของคนรวมถึงพูดคุยกับพวกเขาอย่างต่อเนื่องสตาร์ทีมชาติอียิปต์ระบุทิ้งท้าย มืออาชีพคอนเนอร์บาร์ลีย์ลั่นหลังลิเวอร์พูลยำใหญ่ใส่สปาร์ตาปรากโฟกัสทุกนัดคอนเนอร์บาร์ลีย์นะครับแบ็คขวาทีมลิเวอร์พูลออกปากชี้นักเตะหงแดงต้องการแสดงความเป็นมืออาชีพในเกมยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมนัดที่ 2 ที่เปิดบ้านไล่ต้อนสปาร์ตาปรากได้อีกเกมแบบหายห่วง 6-1 ในการฟาดแข้งที่สนามแอนฟิลด์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ลิเวอร์พูลบุกไปถล่มทีมจากกรีกเช็กได้ก่อนแล้วนะครับในเกมแรกๆด้วยสกอร์ 5-1 แต่นัดนี้เจอร์เก้นคล็อปจัดทัพแบบเต็มอัตราศึกโดยพักขุนพลกำลังหลักบางรายเอาไว้เท่านั้นโดยไล่ต้อนทีมเยือนให้ห่วงถึง 6-1 ทะลุเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายอย่างสบายใจซึ่งคอนเนอร์บาร์รีระบุว่าเป็นการแสดงเห็นถึงความเป็นมืออาชีพของหงส์แดง มันเป็นค่ำคืนที่ดีเราเริ่มต้นกันได้อย่างยอดเยี่ยมและเห็นได้อย่างชัดเจนเราได้ 4 ประตูจาก 10 หรือ 11 นาทีซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมันเป็นฟอร์มของมืออาชีพอย่างแท้จริงแบสลีย์เปิดปากตอนที่เรารู้เกี่ยวกับข่าวของผู้จัดการทีมมันยากที่จะจำใจก็เป็นผู้จัดการทีมคนเดียวที่ผมรู้จักในสโมสรนี้ดังนั้นการลำลาของเขาจึงน่าเศร้ามากแต่ตอนนี้เราต้องคว้าแชมป์ทุกรายการเพื่อมอบให้กับเขาเพื่อส่งเขาอย่างดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เปล่าเราไม่ได้คิดถึง4แชมป์เราแค่โฟกัสเกมต่อไปของเราเราต้องเล่นให้ดีต่อไปรักษาฟอร์มการเล่นให้ยอดเยี่ยมประตูแรกของบ๊อบบี้คลาร์กแบลสลีย์เอ่ยว่าผมรู้ด้วยตนเองว่าการยิงประตูแรกของผมเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมแค่ไหนดังนั้นผมจึงมั่นใจว่าความรู้สึกในแบบเดียวกันมันเป็นการยิงประตูที่ดีและผมคิดว่าเขาจะเล่นได้อย่างวิเศษผมทึ่งไปกับเขามากๆ ด่วนเวสต์บราวน์สนับสนุนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอัดลิเวอร์พูลให้เละคาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดและเขี่ยพวกเขาให้ตกรอบไปซะ เวส บราวน์นะครับอดีตเซนเตอร์แบ็กระดับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ล่าสุดด้วยการยกมือสนับสนุนให้ทีมเก่าของเขาพลิกสถานการณ์ที่ถูกใครต่อใครหลายคนเมินว่าเป็นทีมที่ต่างชั้นกับลิเวอร์พูลด้วยการเปิดบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดเอาชนะลิเวอร์พูลคู่แข่งตัวฉกาจในศึกเอฟเอคัพในช่วงสุดสัปดาห์นี้ให้ได้เพราะถือได้ว่ามันเป็นถ้วยใบสุดท้ายแล้วที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสในฤดูกาลนี้ดังนั้นพวกเขานะครับควรที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อพาตัวเองเข้าไปเล่นในรอบถัดไปและคว้าแชมป์เอฟเอคัพให้ได้ในฤดูกาลนี้ ผมเข้าใจดีนะครับว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่แข็งแกร่งและพวกเขาก็จะเต็มที่กับเกมการแข่งขันในนัดนี้เป็นอย่างมากลิเวอร์พูลยังอยู่ในเส้นทางการลุ้น4แชมป์ในฤดูกาลนี้ดังนั้นลิเวอร์พูลน่าจะเน้นทุกถ้วยทุกรางวัลเท่าที่ทำได้แต่เรื่องนั้นก็ไม่สำคัญอะไรเลยนั่นก็เพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเอาชนะคู่แข่งได้ถึง7จาก9นัดหลังสุดและการคว้าแชมป์เอฟคัพให้ได้ในฤดูกาลนี้จะถือได้ว่าเป็นถ้วยรางวัลแรกที่จะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่ของยุโรปอีกครั้ง โดยเวส บราวน์นะครับได้พูดเรื่องนี้ไปเมื่อวันนี้นะฮะในฐานะที่ผมยังคงเป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมพูดได้เลยว่านักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณตอนนี้ถือได้ว่าสามารถรับมือกับนักเตะลิเวอร์พูลได้เป็นอย่างดีผมสามารถคาดหวังได้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ในบ้านนั้นจะสามารถเก็บชัยชนะเหนือลิเวอร์พูลในเกมนัดนี้ได้อย่างแน่นอนผมไม่คิดว่าพวกเราจะแพ้แต่ตรงกันข้ามผมเชื่อว่าทีมของเรานั้นจะได้รับชัยชนะผมต้องการเห็นลิเวอร์พูลถูกเขี่ยตกรอบในศึกฟุตบอล FA คัพด้วยน้ำมือของทีมของเราและถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วก็ผมเชื่อได้ว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลก็คงจะเสียหน้าไม่น้อยเลยทีเดียว ผมยอมรับว่าผมดูการถ่ายทอดสดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในทุกๆสัปดาห์พวกเขาเล่นฟุตบอลกันอย่างมั่นใจและไร้ข้อผิดพลาดนักเตะทุกคนมีสมาธิกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือถ้วยฟุตบอลเอฟเอคัพนั่นคือถ้วยใบสุดท้ายแล้วที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงเหลือลุ้นอยู่ที่จะคว้าแชมป์เพราะถ้าหากทำไม่ได้แล้วก็จะถือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นล้มเหลวในฤดูกาลนี้เป็นอย่างมากนั่นเองแน่นอนว่าถ้วยเอฟเอคัพนั้นถือว่าเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วในฤดูกาลนี้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้มีโอกาสชูถ้วยรางวัลนั่นก็เพราะว่าณตอนนี้ทีมปีศาจแดงนั้นตกรอบฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วรวมถึงการตกรอบฟุตบอลคาราบาวคัพไปแล้วเช่นเดียวกันซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าอับอายสำหรับแฟนบอลเป็นอย่างมากกับฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่ผ่านมาในขณะที่ผลงานในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนั้นทีมปีศาจแดงก็มีแต้มตามหลังจากฝูงอาร์เซนอลอยู่ถึง17คะแนนเลยทีเดียวดังนั้นเรื่องการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นหมดลุ้นไปนานแล้วและผมก็เชื่อได้ว่าศึกแดงเดือดในเวอร์ชัน FA คัพในช่วงสุดสัปดาห์นี้คือตัวชี้ผลงานของทั้งฤดูกาลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแท้จริงและผมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถเอาชนะลิเวอร์พูลและเขี่ยลิเวอร์พูลตกรอบฟุตบอล FA คัพได้อย่างแน่นอน อดีตกองหลังแบล็กพูลยืนยันเวอร์กิล ฟานไดค์เก่งกว่าเนวายาวิดิชแบบคนละโลกเพราะขนาดตัวเขาเองยังเคยฉีกเนวายาวิดิชเป็นชิ้นๆมาแล้วแกรี่เทเลอร์เฟชเชอร์นะฮะอดีตกองหน้าพรีเมียร์ลีกก็ได้ออกมาให้ข้อมูลล่าสุดว่าตัวของคนนั้นเคยฉีกเนวายาวิดิชเป็นชิ้นๆมาแล้วเมื่อในอดีตพร้อมบอกว่ากองหลังที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภูมิใจนักภูมิใจหนานั้นคนนี้ไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันกับเวอร์กิล ฟานไดค์กองหลังของลิเวอร์พูลเลยด้วยซ้ำและที่ผ่านมานั้นตัวของเขาก็ไม่เห็นมาโดยตลอดที่ทางด้านของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะออกมากล่าวยกย่องว่าเนวายาวิดิชคือตำนานกองหลังที่ดีที่สุดของศึกพรีเมียร์ลีกทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงเลยแม้แต่น้อยโดยจุดเริ่มต้นเรื่องนี้ก็มาจากการที่เวอร์กิล ฟานไดค์สามารถพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์คาราบาวคัพเข้าสู่สโมสรได้เป็นผลสำเร็จด้วยการเอาชนะเชลซีในรอบชิงชนะเลิศแต่ถึงกระนั้นก็ได้มีแฟนบอลทีมปีศาจแดงบางคนออกมาแขวะเวอร์กิล ฟานไดค์ผ่านโลกโซเชียลมีเดียโดยอ้างว่านักเตะในวัย 32 ปีของลิเวอร์พูลยังไม่ได้อยู่เหนือกว่าเนวายาวิดิชกองหลังของพวกเขาเลยแม้แต่น้อยแถมวิดิชยังเคยคว้าแชมป์และประสบความสำเร็จมามากกว่าเวอร์กิล ฟานไดค์อีกโดยล่าสุดนะครับทางด้านแกรี่เทเลอร์เฟชเชอร์อดีตกองหน้าของแบล็กพูลที่ทำไปแล้ว 5 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2010 ถึง 2011 ก็ได้ออกมายืนยันว่าเวอร์กิล ฟานไดค์นั้นเก่งกว่าเนวายาวิดิชแบบคนละโลกผ่านทาง X ซึ่งเป็นสื่อโลกโซเชียลมีเดียชื่อดังโดยเขากล่าวว่าใช่แล้วผมขอยืนยันว่าเนวายาวิดิชนั้นไม่ใช่กองหลังที่เก่งอะไรเลยและผมก็เคยฉีกเขาเป็นชิ้นๆมาแล้วถึง 2 ครั้งสมัยที่ผมยังค้าแข้งอยู่กับแบล็กพูลเมื่อปี 2010 ถึง 2011 ผมมองว่าณตอนนั้นเนวายาวิดิชฝีเท้ายังไม่ได้ใกล้เคียงกับลิโอเฟอร์ดินานด์จอห์นเทอร์รี่หรือแม้แต่เวอร์กิล ฟานไดค์เลยด้วยซ้ำ ผมไม่เห็นด้วยกับการที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะออกมาอ้างว่าเนวายาวิดิชนั้นเก่งกว่าเวอร์กิล ฟานไดค์เพราะการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้มากกว่าซึ่งผมก็มองว่ามันไม่ยุติธรรมเท่าไหร่นักถ้าหากจะเอาถ้วยแชมป์มาข่มถึงความสามารถที่แท้จริงของนักเตะเพราะการคว้าแชมป์ได้นั้นมันมีส่วนประกอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างและกองหลังที่เก่งมากเพียงคนเดียวนั่นไม่สามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้ตลอดอยู่แล้วการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเพียงแค่ครั้งเดียวของเวอร์กิล ฟานไดค์นั้นไม่สำคัญอะไรเลยเพราะสิ่งที่ผมเห็นมาโดยตลอดก็คือฟานไดค์สามารถหยุดกองหน้าระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกได้อย่างแฮร์รี่เคนเซอร์โก อาเกโรกุนและฮาวิบลานได้แบบสบายๆและผมก็มองว่าเวอร์กิล ฟานไดค์นั้นเก่งกว่าเนวายาวิดิชแบบคนละโลกเลยและผมก็เชื่อมั่นว่าฝีเท้าของเนวายาวิดิชนั้นจะพอสูสีกับมาร์ตินสเกอร์เทลเท่านั้นที่สามารถใช้งานได้อย่างสม่ำเสมอแต่ก็ไม่ได้เก่งจนโดดเด่นแต่สิ่งที่ทำให้ตัวของเนวายาวิดิชโดดเด่นขึ้นมานั่นก็คือการได้ยืนจับคู่กับลิโอเฟอร์ดินานด์และร่วมกันคว้าแชมป์ได้อย่างมากมายก็แค่นั้นเอง โจโคบอกว่าการตัดสินใจลาออกจากลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปนั้นเป็นกลยุทธ์อันชาญฉลาด โจโคผู้เชี่ยวชาญของทางช่อง TNT Sport อธิบายว่าเหตุการณ์ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปจึงเป็นกลยุทธ์อันชาญฉลาดทำให้ลิเวอร์พูลมีลุ้นคว้า4แชมป์ลิเวอร์พูลทะยานเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศในศึกยูโรปาลีกนะครับหลังจากถล่มสปาร์ตาปรากไปนะฮะรวม2นัด11 ประตูต่อ 2โดยโจโคยกความดีกับช่องให้กับฟอร์มการเล่นที่เจเก้นคล็อปสร้างขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลซึ่งเจเก้นคล็อปก็ประกาศลาลิเวอร์พูลในเดือนมกราคมว่าเขาจะออกจากลิเวอร์พูลเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลจากมุมมองของลิเวอร์พูลมันเป็นงานฉลองของฟุตบอลโจโคกล่าวพวกเขามีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมใครก็ตามที่สวมเสื้อสีแดงตัวนั้นในตอนนี้ออกไปทำหน้าที่อย่างเต็มที่มีหัวเรือใหญ่ที่นั่นเจเก้นคล็อปผมคิดว่าเขาได้รับพลังงานใหม่หมดแรงเขาสนุกสนานกับมัน โจโคกล่าวเสริมว่า เขามุ่งมั่นกับความท้าทายในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของการเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลผมคิดว่ามันเป็นการประกาศที่ยอดเยี่ยมในเดือนมกราคมเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคือสิ่งที่ผมคาดหวังให้เกิดขึ้นแฟนๆต่างสนับสนุนบรรยากาศแห่งความตื่นเต้นรู้ว่าเขาจะไม่อยู่ตลอดไปดูเขาสิดูว่าเขามีความสุขแค่ไหนนี่เป็นค่ำคืนยุโรปแบบเดิมในค่ำคืนวันพฤหัสบดีคนนี้เป็นคนที่เคยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วและเขาก็รักมันดูเขาสิทีมลิเวอร์พูลชุดนี้น่าจะเป็นทีมที่น่าดูที่สุดอย่างแน่นอนเทคนิคอันชาญฉลาดของเจเก้นคล็อปเจเก้นยังได้รับการยกย่องจากการจัดการกับซาลาห์อีกด้วยซึ่งกลายเป็นนักเตะคนแรกของลิเวอร์พูลที่ยิงได้ 20 ประตูขึ้นไป 7 ฤดูกาลติดต่อกันแม้จะประสบปัญหาการบาดเจ็บเมื่อเร็วๆนี้ซาลาห์ไม่ยอมแพ้เลยโจโคกล่าวเราต้องจำไว้ว่าเขายังคงอยู่ในอันดับต้นๆของการทำประตูในฤดูกาลนี้แม้จะพลาดการแข่งขันไปหลายแมตช์ และต้องออกไปจากอาการบาดเจ็บก็เป็นนักเตะยอดเยี่ยมผมคิดว่าเจอร์เก้นคล็อปฉลาดมากกับซาลาห์เพราะเขามีเกมใหญ่ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเดือนพฤษภาคมเขาค่อยๆปล่อยซาลาห์ลงสนามทีละนิดผมคิดว่าโมซาลาห์อยู่ในช่วงเวลาที่การเล่นในอาชีพการทำงานเขาที่ยอดเยี่ยม เขาเข้าใจว่าถ้าเขาต้องการยืนระยะในระดับสูงสุดให้นานกว่านี้เขาก็ไม่จำเป็นต้องลงเล่นครบ 90 นาทีและเขาไม่จำเป็นต้องเป็นดาวซัลโวสูงสุดแต่เขาต้องการเพิ่มเหรียญรางวัลให้กับตัวเองมากกว่า สตีฟแม็กมานามานตั้งคำถามการเปลี่ยนตัวเวอร์กิล ฟานไดค์ลงไปเล่นเกมในค่ำคืนที่ผ่านมาทั้งที่หงแดงชนะสบายๆอยู่แล้วเจอร์เก้นคล็อปตัดสินใจส่งเวอร์กิล ฟานไดค์กัปตันทีมลงสนามในช่วงท้ายเกมโดยสตีฟแม็กมานามานอดีตนักเตะปีกลิเวอร์พูลที่ทำหน้าที่วิเคราะห์เกมอยู่กับทั้งช่อง TNT Sport มองว่าการตัดสินใจของผู้จัดการทีมจะถูกตั้งคำถามจากใครบางคน ดูเหมือนว่าเวอร์กิล ฟันไดค์จะได้ลงสนามมันน่าประหลาดใจมากเลยไม่ใช่หรอแม็กมานามานกล่าว เคยมีหรอที่เจอร์เก้นคล็อปจะคาดเดาได้คุณจะเห็นได้ว่าผู้จัดการทีมไม่เม้มเลยเขาใส่หมดเต็มแม็กเขามีอะไรบางอย่างในใจสำหรับเกมวันอาทิตย์เขาไม่ส่งเด็กๆลงสนามเลย ผู้คนตั้งคำถามว่าทำไมในกรณีที่เขาได้รับบาดเจ็บแต่ถ้าเขาต้องการลงเล่นและผู้จัดการทีมคิดว่าเขาต้องการลงเล่นมันก็เป็นเรื่องของความเป็นมืออาชีพ แม็กมันตั้งคำถามถึงการเป็นตัวฟันไดโดยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลการส่งฟันไดกับเต็มทีมลงไปเล่นมันดูแปลกไปนิดหน่อย สิ่งที่แปลกที่สุดเกี่ยวกับเรื่องนี้อาจจะเป็นการที่ฟันไดลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กทางด้านขวาซึ่งเป็นตำแหน่งที่เขาไม่คุ้นเคยโดยมีแอนดี้โรเบอร์สันเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กทางด้านซ้ายแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนตัวในครั้งนี้จะไม่จำเป็นแต่เราก็จะพอเข้าใจเลยว่าทำไมเจอร์เก้นคล็อปถึงทำแบบนี้ ตอนนี้หงแดงกำลังมีโมเมนตัมที่ดีเมื่อคุณมีสิ่งนี้ในฟุตบอลคุณก็ต้องทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้เพื่อรักษาโมเมนตัมเอาไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งใกล้กับช่วงท้ายของฤดูกาลถ้าผู้จัดการทีมปล่อยผู้เล่นตัวหลักหลายคนออกไปตลอดทั้งเกมมันอาจจะรบกวนจังหวะการเล่นที่พวกเขาพยายามสร้างขึ้นมา แม้ว่าจะชนะได้อย่างสบายก็ตามแต่มันก็ไม่สำคัญโมเมนตัมอาจจะหายไปได้ โดยเหตุผลดังกล่าวเราจึงเข้าใจเจอร์เก้นคล็อปว่าส่งฟันไดลงเล่นซึ่งที่จริงฟันไดก็ไม่จำเป็นต้องลงเล่นเช่นเดียวกับแอนดี้โรเบอร์สันโมเมดซาร่าและโดมินิกสบอสไลที่ไม่จำเป็นต้องลงเล่นครบ 90 นาทีแต่ทั้งหมดนี้มันมีประโยชน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับซาร่าและโซบอสไลน่าจะฟิตเต็มที่แล้วสำหรับเกมฟุตบอลถ้วยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์นี้ส่วนฟันไดเขาพร้อมอยู่แล้วแต่การได้ลงเล่นแบบสบายๆที่แอนฟิลด์มันก็ไม่ได้แย่ไปกว่าเดิมแฟนบอลไม่ควรตั้งคำถามมากจนเกินไปโดยบอสส่งลงเล่นเพื่อให้ฟันไดมีโมเมนตัมที่ดีนั่นเอง นี่คือสุข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 15 มีนาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ